เที่ยวที่3ครับเป็นรอบรองชนะเลิศ ประเภทเรือโอเพ่นทั่วไปไปทั่วล่องน้ำแดง มิลินคิงนาวา จากพี่น้องสปป.ลาวครับล่องน้ำน้ำเงิน พรสวรรค์ครับก็สปป.ลาวเช่นเดียวกัน
พรสวรรค์จากเมืองหาดไซฟองนครหลวงเวียงจันทน์
จ้า
คิงนาวามิลินคิงนาวาจากนครไก่สอนเมืองแขวงสะหวันนะเขตออก
ออก
ไปเลย
มาแล้วเรือประเภทขอเอ๋ยขอไข่เขาบอกว่าเที่ยวคู่ที่33ในนามของเรือมิลินคิงนาวาจากแขวงสวรรค์เศรษฐไทยเรือกับพรสวรรค์พรสวรรค์นครหลวงเวียงจันทน์ล่องน้ำนครเปิดผายแรงออกมาแล้วเว้ยมาเรือดีเรือดังจากพี่น้องสปป.ลาวทั้งคู่บอกว่าเปิดผายแรงไล่อัดไล่ฟันไล่กี้กันออกมาแล้วเว้ยออกมาแล้วมาดูสิว่ามิลินคิงนาวาจะเปิดผายแรงจะไล่แสงพรสวรรค์ได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยดูสิว่าเหลือสปป.ลาวไปเล่นประเภทถ้วยขอเอ๋ยของไอ้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมิลินคิงนะว่าต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างซ้ำใส่กันกับเรือดีในน้ำพรสวรรค์พรสวรรค์ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งสปป.ลาวล่องน้ำแดงมิลินคิงนะว่าหัวเรือเสมอเสมอกันมาเรือดีเรือดีมิลินคิงปี้มาพรสวรรค์หนีระเบิดเถิดเทิงละจ้า
ระเบิดเถิดทั้งแค่ไหนไม่รู้ล่ะขณะนี้มิลินคิงนะว่าอยู่ร่องน้ำแดงรู้ตัวว่าเป็นเราเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดขึ้นมาแล้วจะหมดหรือหมดอย่าหมดแล้วกันพรสวรรค์อย่าหมดแล้วแต่ที่สำคัญขณะนี้ผู้ภาคใกล้จะหมดแล้วจ้า
อ้าวจะหมดได้ยังไงมิลินยังแข็งแรงแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาแต่จะได้ไม่ได้ต้องถามพรสวรรค์พรสวรรค์ว่ายังไงตามสายตาเขาบอกว่าร่องน้ำน้ำเงินจะเหลื่อมขึ้นมานิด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 หน่อยหน่อยมิลินคิงนาวาฉันนำเข้าแล้วก็ส่งออกว่ายังไงตามสายตาเขาว่าอยู่ที่ร่องน้ำน้ำเงินนะจ้า
100 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้มิลินคิงนาวาพยายามตีแหงแสงกี้ขึ้นมาตีแหงแสงกี้ขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งผู้บ่าวจากนครหลวงเวียงจันทน์บ้านเสียงขวัญตีแหงแสงหนีตีแหงแสงหนีมาเบิ่งว่าผู้สาวสวรรณเขตผู้สาวสวรรณเขตในนามของมิลินคิงนาวาจะเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วผู้บ่าวเวียงจันทน์ในนามของพรสวรรค์ก็ค่อยๆค่อยๆฟ้อนลำวงจูงมิลินคิงนาวาไหล
เข้าเส้นชัยขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
นะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับไม่รอช้าตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ครับในนามของเรือพรสวรรค์นะครับ
นะผู้บ่าวเวียงจันทน์นะครับนครหลวงเวียงจันทน์